สวัสดีครับ สาระดีในคลิปนี้เตือนภัยสำหรับไม้กระถางนะครับ หากไม่ระวัง คุณอาจเจอสิ่งนี้ครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สไตล์ของชีวิตที่เกี่ยวข้องกับ อาหาร การท่องเที่ยว และสาระดีๆที่นำมาฝากนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ
ครับผมก็พามาชมไม้ประดับมงคลสวยๆนะครับผม ที่มีรูปร่างใบ หยักแบบนี้นะครับ ก็เป็นบอนอีกหนึ่งตระกูลที่น่าสนใจก็ได้รับความนิยมนะครับ สวยงามใบหยิก นะครับ ก็ลำ ก้านใบก็จะเป็นลายๆครับผม ก็เป็นบอน พญาจงอาง นะครับ ต้องถามเจ้าของก่อนได้มาชื่อชื่ออะไรครับผมพี่แก้ว <laughs> ไม่รู้จักชื่อฮะนี่ครับแต่เป็นไม้ตระกูลบอนอะโลคาเซีย สวยๆใบหยักนะครับ ก็ เป็นบอนพญาจงอางอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับผมชมความสวยงามแต่ตรงนี้ครับ จับผู้ร้ายได้ครับผม นี่ฮะอันนี้คือตัดออกทันทีฮะก้านเขาลายมากสวย ใต้ใบก็ออกเป็นสีม่วงๆนะครับเหมือนเปลือกมังคุดแต่นี่ครับนี่ฮะ คือเจ้าของเนี่ยปลูกก็คิดว่าเป็นหอยทาก แต่เมื่อกี้มาแตะที่ใบ ก็เจอนี่ครับ เตือนภัยสำหรับนักปลูกเลี้ยง นะฮะเนี่ยครับ นี่ครับผู้ร้ายซ่อนอยู่ใต้ใบนะฮะเนี่ยฮะ ก็เข้าใจว่าเป็นหอยทากหรืออะไรมาจัดการตอนกลางคืนนะฮะเมื่อสักครู่นี้มาจับดูจับโดนตัวฮะ เขาซ่อนอยู่ใต้ใบนี่เอง นี่ครับ นี่ครับ น่ารักทีเดียวแต่ว่ากินเก่งมากนะครับเนี่ยครับหนอนตัวเนี้ย นี่ครับ สีชมพูนะครับดูสีเขาทำหน้าเป็นสีชมพูครับผมเนี่ย น่ารักแต่ว่า คงจะ ไม่ โดนใจสำหรับผู้ที่ปลูกเลี้ยงไม้สวยๆโชว์ใบแบบนี้แล้วมาโดนกัดใบแหว่งไปแบบนี้ครับก็คงไม่ดีแน่ครับผู้ร้ายของเราฮะ สีชมพูสวยงามเลยฮะ น่าจะเป็นหนอนตัวเมียนะครับดูจากหน้าตาเขาเนี่ย ก็เป็นความมหัศจรรย์ทางธรรมชาตินะฮะ เนี่ยโอ้โหบอนพญาจงอางครับโดนเล่นงานเลย บนหลังใบเป็นสีเขียวนะสวยงาม แต่ว่าใต้ใบนะครับผมเป็นสีม่วง สวยงาม ก้านใบก็เป็นลายๆแบบนี้ครับผม จงอางสวยๆนะครับผมไม้ประดับสวยงามนะครับ ก็เตือนภัยเป็นอีกหนึ่งคลิปที่เตือนภัยชัดๆเลยตรงนี้ มันสังเกตดูฮะสังเกตว่าใบแหว่งก็ลองดูใต้ใบนะครับ ว่าอาจจะซุกอยู่ใต้ใบนะครับผม หนอนชนิดนี้ครับผม ก็จำเป็นต้องตัดทิ้งครับ เสียดายฮะตอนนี้ใบกำลังสวยนะครับ เรียบร้อยเลย
ลายแบบชัดเจนมาก
จับได้คาหนังคาเขานะครับ มีหลักฐานชัดเจน
จับได้คาไม่ใช่คาคามือ
<laughs> จับได้คามือนะฮะเจ้าของมาจับโดนตัวเลยเมื่อกี้ตกใจเลย เนี่ยโอ้สวยงามมาก
คนสวนดีมากเพราะว่ากินหมดไปหนึ่งพันต้น
<laughs> อันนี้นะคือเขาจะโตไวมากก็ใช้เวลากินประมาณ สองสาม ชั่วโมงนี่ครับก็เตือนภัยกันอีกหนึ่งคลิปสำหรับผู้ที่ปลูกเลี้ยงไม้สวยๆแบบนี้เจ้าหนอนชนิดนี้ก็
สังเกตสังเกตต้นไม้ดูแลว่าบางทีไม่ใช่หอยทากอย่างเดียว
ครับ ไม่ใช่แค่หอยทากก็อาจจะเป็นเจ้าหนอนชนิดนี้ครับ เขาก็ชอบเหมือนกัน เพราะตรงนี้ก็เป็นปลูกเลี้ยงดูแลแบบเป็นปลอดสารพิษอยู่แล้วนะครับ จะเป็นพวกเปลือกไข่พวก
ฮอร์โมนหนุ่ม
ฮอร์โมนนมนี่ครับนี่ดูแลอย่างดีครับผมเนี่ยคนรักต้นไม้ยามว่างนะครับ ก็ใช้เวลากับตรงนี้เป็นความสุขนะครับ คนรักต้นไม้นะก็พามาเยี่ยมบ้าน
พักสายตาจากเอกสาร
พักสายตาจากเอกสารนะครับ บ้านคุณครูกอแก้วนะเพิ่งจัดมาไม่นานมีไม้มงคลสวยๆแล้วก็จับได้ผู้ร้ายเนี่ยครับก็เป็นไม้กระถางที่เอาไปช่วยราชการอยู่เรื่อยๆ วันนี้ก็มาโคสอัพมาดูกันใกล้ๆแล้วก็นี่กล้วยไม้สวยๆเป็นความสุขนะครับได้สมาธิ
สายตาจากงาน
ใช่ ได้ความสุขตรงนี้ครับเล็กๆน้อยๆที่บ้านอ่างบัวครับผมเลี้ยงปลาก็เริ่มสะสมมามีหลากหลายสายพันธุ์นะครับเนี่ย
เครียด อันนี้มันบอบบางมากเลยทะนุถนอมมันเป็นบางทีก็โดนแดดก็ต้องเอามาแอบซ่อนไว้บังแดด
ครับ อ๋อมีของดีซุกซ่อนอยู่นะครับ
บังแดดไว้เพราะว่า
คือ
โดนแดดแรงไม่ได้น้องจะเหี่ยว
<laughs> อ๋อเขาไม่ชอบแดดนะคือถ้าผม
ทะนุถนอมมายาวมายาวนานมากจะไปหลายครั้งแล้ว
ใช่อะไรหายากเนาะ มันชื่ออะไรเอ่ยพี่
ผมออสเตรเลีย
ผมผมออสเตรเลียแล้วผมญี่ปุ่นเนาะไซส์เล็กน่ารักเลย แล้วก็ตรงนี้ครับ เดลีครับ นี่ครับ สวยงามจริงๆออกดอกแล้ว
ชาริบินเพิ่งมาใหม่ๆค่ะชาริบิน
อันนี้ <laughs> คลาริบบิน <laughs> โอ้คุ้นๆเหมือนที่บ้านเลยเนี่ย <laughs> นะครับคลาริบบินสวยๆไม้สวย นะครับท่าน ความสุขหาได้ง่ายจากสิ่งที่อยู่รอบตัวเราแล้วก็นี่ครับกวักควาย
สวนเล็กน้อยหน้าบ้าน
แล้วก็น่าจะเป็นสับปะรดสีนีโอหรือเปล่าครับเนี่ยตรงนี้ สวยๆเลย แต่ตัวนี้อลังการงานสร้างครับผม แทบจะมีเกือบทุกบ้านสำหรับไม้มงคลชนิดนี้ก็คือว่านรวยไม่เลิกครับผม
ปลูกง่าย
ปลูกง่ายนะครับผมสวยงามแล้วก็ เรื่อง หมายนาสีแดงครับผมเนี่ย
ตรงนี้มีอุ้ย
สวยๆ แล้วก็
น้ำมันเยอะไปหน่อยไม่ได้กดน้ำทิ้ง
เงินเต็มบ้าน เศรษฐีวินสันโอ้โหเยอะแยะเลยอันนี้ไม่แน่ใจ นี่แสงจันทราหรือเปล่าครับหรือไม่ใช่
แสงเงินแสงทองค่ะ
แสงเงินแสงทองครับผม
ตรงนี้น้ำเต็มเลย
กวักสีมหาโพธิ์ บอน สวยๆโอ้โหครับ ก็ออมชมพูครับผมเนี่ยปลูกเลี้ยงได้สวยงามมากครับผม อันนี้ก็เป็นช้างเผือกใบบัวครับบอนสีสวยๆสวยงามมาก ครับผมก็ต้องขอขอบคุณในทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมนะครับผม โชคดีมีชัยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ ลิ้นมังกรแคระนะครับ
อันนี้ลืมดูเพราะว่าน้ำแฉะเลยเกือบจะเน่าแล้ว
แล้วก็จะเอา เจ้าหนอนชาเขียวไป ทิ้งในป่าไกลๆแล้วครับ <laughs> น่าสงสารนะฮะตัวสวยเลย